เลเซอร์กำจัดขนน้องสาวด้วย Diode Laser ที่กังนัมคลินิก จะดีจริงหรือว่าจกตา วันนี้โบจะมารีวิวแบบพลีชีพให้ดูกันไปเลยค่ะโบก็เคยทำเลเซอร์มาเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นเลเซอร์คนละตัวกันกับตัวไดโอดซึ่งตอนนั้นนะคะ คือเจ็บมาก ลองโกนกำจัดแทนผลลัพธ์คือไม่ได้แบบที่ต้องการนะเป็นการทำ Diode Laser ครั้งแรกในชีวิตจี๊ดๆค่ะแบบว่าจี๊ดๆนิดนึง สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้โบก็มีนัดกำจัดขนน้องสาวแบบ Brazilian นะคะ ด้วย Diode Laser เอาให้แบบถอนรากถอนโคนต้อนรับ summer กันไปเลย จะเป็นยังไงเดี๋ยวมารอดูกันนะทุกคน ตื่นเต้นมาก สวัสดีค่ะ บัวนะคะ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ ตอนนี้ก็เป็นนักศึกษาอยู่นะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าเหตุผลกันนะคะ ว่าทำไมบัวถึงตัดสินใจมาทำ Diode Laser เพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าค่ะ บัวจะมีทริปไปทะเลกันอะเนอะแล้วความเป็นแบบสาวแซ่บตัวแม่เนอะมันก็จะต้องแบบใส่บิกินงบิกินี่ แต่ถ้าจะมาแบบว่าขนแพมขนโผล่อะไรเงี้ย คือมันแบบว่าไม่โอเคจริงๆอะค่ะ ก็เลยตัดสินใจที่จะมาทำเลเซอร์กันในวันนี้นะคะ ต้องขอเท้าความก่อนนะคะ ว่าก่อนหน้านี้ค่ะบัวก็เคยทำเลเซอร์มาเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นเลเซอร์คนละตัวกันกับตัวไดโอดซึ่งตอนนั้นนะคะ คือเจ็บมาก เจ็บมากจริงๆอะค่ะ เป็นครั้งแรกด้วยมั้งคะ มันก็เลยมีความแบบเขินๆ แล้วก็ยังกลัวๆอยู่ โบก็เลยทำให้แบบว่าไม่ไม่กล้าที่จะแบบกลับมาทำเลเซอร์อีกอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ประกอบกับว่าตอนนั้นนะคะ การทำเลเซอร์กำจัดขนน้องสาวเนี่ยมันยังไม่ค่อยมีความเป็นที่นิยมสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นน่ะการทำแต่ละครั้งคือราคาจะค่อนข้างสูงมาก ทำทีนึงก็คือแบบราคาจุกๆไปเลยค่ะ ก็เลยลองคิดจะเปลี่ยนวิธีการเป็นการแบบว่าลองโกนกำจัดแทนไหมอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอทำแล้วอะค่ะผลลัพธ์คือไม่ได้แบบที่ต้องการนะคะ ผลที่ขึ้นใหม่เนี่ยมันก็ทั้งดำแล้วก็ทั้งใหญ่แล้วก็ทำให้เกิดแบบคันตลอดเวลาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ รู้สึกแบบไม่โอเคจริงๆ บัวเลยตัดสินใจนะคะ ที่จะมาที่กังนัมคลินิกเลยค่ะ ที่ที่หลายๆคนเนี่ยเขายกให้เป็นเบอร์หนึ่งเรื่องการกำจัดขนเลยนะคะ ซึ่งบัวเองเนี่ยก็ได้ยินชื่อเสียงเรียงนามเขามาเยอะพอสมควรแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้ก็คือดีใจมากๆที่ถึงคิวเราแล้วทุกคน เดี๋ยวนะคะ บัวจะเข้าไปว่ารีวิวให้ฟังทุกขั้นทุกตอนแบบละเอียดยิบเลยนะคะ ว่าระหว่างทำเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แต่บัวขอบอกก่อนเลยนะคะ ทุกคนว่าถ้าเจ็บเนี่ยบัวไม่ทนแน่นอนค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปเปลี่ยนชุดกันแล้วนะคะ เพื่อให้สะดวกต่อการเลเซอร์ค่ะ ตอนนี้พี่เขาก็กำลังโกนขนน้องสาวนั้นนะคะ ตื่นเต้นมาก แต่ว่าพี่เขาคือมือเบามากค่ะ แบบเบากว่าโกนเองอีกอะจริงๆ ตอนนี้พี่เขาก็กำลังทายาชาแล้วนะคะ ทุกคน เย็นมาก เย็นแบบเย็นแล้วก็ยิบยิบยิบ ซึ่งหลังจากที่พี่เขาทาแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องรอกันอีกสักครึ่งชั่วโมงให้ยาชามันออกฤทธิ์เนอะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเลเซอร์กันแล้ว ตอนนี้นะคะพี่เขาก็เริ่มทำแล้วค่ะ ซึ่งบัวตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นการทำ Diode Laser ครั้งแรกในชีวิต จี๊ดๆค่ะแบบว่าจี๊ดๆนิดนึง มันก็จะมีเจ็บเป็นบางจุดอะค่ะนิดนึง บางที่มันก็ไม่เจ็บนะคะ ซึ่งแบบว่ามันจะเจ็บแค่ตอนที่พี่เขายิงอะค่ะแบบติ๊ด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 อะไรเงี้ย บัวขอตัวไปทำเลเซอร์ก่อนนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันหลังจากที่บัวทำเสร็จนะ ความรู้สึกหลังทำเสร็จนะคะ ไม่เจ็บไม่อะไรเลยค่ะ แต่ว่าระหว่างทำก็จะมีแบบจี๊ดๆนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ ทางพี่พนักงานนะคะเขาก็จะแจ้งว่าการเห็นผลชัดเจนเนี่ยมันจะแล้วแต่บุคคลนะ บางคนที่แบบว่าขนบางอะไรเงี้ยค่ะ ก็ สามถึงห้า ครั้งเนี่ยก็จะเห็นผลชัดแล้วแล้วบางคนที่ขนเขาหนาอะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะต้องแบบว่า ห้า ครั้งขึ้นไปถึงจะเห็นผลชัดเจนอะไรอย่างงี้ค่ะ หลังทำนะคะพี่พนักงานเขาก็แนะนำว่าการเลเซอร์ Brazilian เนี่ยหลังทำเนี่ยสัก หนึ่งถึงสอง วันเนี่ยยังไม่ควรจะอาบน้ำอุ่นหรือว่าโดนน้ำอุ่น แล้วก็ถ้าสมมติว่าไปทะเลอย่างเงี้ยค่ะสัก สามถึงห้า วันเนี่ยยังไม่ควรที่จะลงน้ำนอกนั้นก็คือสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยค่ะ สบายมาก หลังทำเสร็จนะคะ พอใจกับผลลัพธ์มากๆเลยค่ะ เพราะว่า หนึ่ง คือพี่พนักงานมือเบามาก แล้วก็ สอง คือมันไม่ได้เจ็บแบบที่คิดไว้อะค่ะ ตอนแรกคือคาดหวังว่ามันจะเจ็บกว่านี้แน่ๆเลย แล้วก็รู้สึกว่าต่อจากนี้ไปอะค่ะ ก็คิดว่าน่าจะสามารถแบบดูแลน้องสาวได้แบบง่ายขึ้นแน่ๆเลยค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ดูคลิปจบแล้วเนี่ยแล้วรู้สึกว่าอยากมาเลเซอร์กำจัดขนน้องสาวที่กังนัมคลินิกแบบบัวเนี่ยก็สามารถทักเข้าไปปรึกษาแอดมินได้ที่ HDmall ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ได้เลยนะคะ แล้วก็ในนั้นเนี่ยยังมีโปรโมชั่นดีๆ แล้วก็ดีลเด็ดๆอีกเพียบเลยค่ะทุกคน
ดูวิดีโอจบแล้วขอกำลังใจให้น้องจิ๊บอย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามด้วยนะคะ